ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะเอางานลูกค้ามารีวิวนะครับ ก็คือพระเออพระศิวลีองค์จ้อยนะครับนะนี่นะครับ อันนี้ลูกค้านะครับได้เช่ากับผมไป แล้วก็ให้ผมนะครับไปเลี่ยมกรอบเลเซอร์มาให้ด้วยนะครับ นี่พอเห็นชัดไหม นะครับ อย่างสวยนะครับ นี่นะครับมีบัตรรับรองพระแท้หนึ่งใบนะครับ จากสายตรงนะครับ นี่นะครับ พระผงนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระศิวลีพิมพ์จ้อยนะครับ ปี สองพันห้าร้อย ถึงปี หนึ่งห้า นะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ นี่ อันนี้ออกตรงวัดตรงที่เลยนะครับ อ่ะ มาดูความสวยขององค์พระกันครับ นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นลายนิ้วมือนะครับ นี่ อันนี้ก็ เพิ่งเสร็จวันนี้ครับ ลูกค้าเขาอันนี้มานะครับ ลูกค้าเขาให้ผมแบบทำครบจบทุกอย่างนะครับ ว้าย สองยังไงมันชัดเนี่ย อ่ะ นี่นะครับ อันนี้ของลูกค้านะครับ ลูกค้าเขาจองไว้นะครับ แล้วให้ผมไปเลี่ยมกรอบนะครับ นี่ นะครับ สำหรับพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ทักมาทางบ้านเขียวผมนะครับ ที่มาถามเรื่องพระศิวลีนะครับ ผมเห็นแชทอยู่นะครับ แต่ผมไม่กล้าตอบนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยพระ ศิวลีของผมตอนเนี้ยยังไม่มีนะครับนะ ก็พยายามหาที่แบบ ราคาถูกๆนะครับ ราคาถูกๆยิ่งพร้อมบัตรได้ยิ่งดีนะครับ นะครับ ถ้าแบบพระองค์เปล่าๆนะครับ เป็นพระศิวลีองค์จ้อยองค์เปล่าๆเนี่ยสวยๆเนี่ย ถ้าเป็นผมปล่อยนะ ถ้าผมหาได้ในราคาเบาๆนะ ขอแบ่งพี่ๆในกลุ่มในสายตรงเข้ามาได้เนี่ย ผมก็จะ พยายามเปิดให้เบาที่สุด พยายามจะไม่ให้ข้ามพันนะครับ หมายถึงถ้าเป็นพระเปล่าๆนะ แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นพระพร้อมบัตรแล้วสวยนะครับ พระจะแพงหรือถูกเนี่ยมันอยู่ที่ความสวยขององค์พระด้วยนะครับ ก็คือ ถ้า ถ้ามีบัตรด้วยเนี่ย อย่างบัตรรับประกันเนี่ย บัตรสายตรงเนี่ย มันจะอยู่หลักพันขึ้นไปนะครับ จะอยู่พันสองพันสามพันสี่พันห้าแล้วแต่ความสวยนะครับ แล้วแต่ต้นทุนที่ผมได้มาด้วย แต่ถ้าเป็นพระเปล่าๆเนี่ย ถ้าผมหาได้ในอนาคตนะครับ ผมก็ผมก็จะไม่ไม่ให้ให้ถึงข้ามพันอ่ะ จะให้มันอยู่เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยหนึ่งพันอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมจะดึงราคาไว้ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นพระเปล่าๆนะ แต่ถ้าเป็นบัตรมาเนี่ย ก็จะสตาร์ทหลักพันขึ้นไปก็จะประมาณพันสองพันสามพันสี่พันห้าประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่ต้นทุนที่ผมได้มานะนะครับ ถ้าจะเอาแบบเหมือนพี่ท่านนี้นะครับ นี่ ได้กล่องอันนี้ไปด้วยสติกเกอร์สายตรงไปด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบพี่ท่านนี้นะครับ ได้ทั้งกรอบเลเซอร์ ได้ทั้งบัตรนะครับ สองพัน บาทจบเลย ครบทุกอย่างนะครับ ได้ทั้งกรอบได้ทั้งใบพระแท้หนึ่งใบนะครับ ครบทุกอย่างเลย สองพัน บาทครับพี่ นะ กรอบเนี่ยนะครับ มูลค่าห้าร้อยห้าสิบนะครับแต่ว่าผมอ่ะ จะเป็นลูกค้าประจำเขาแล้วนะเขาลดเหลือให้ใบละห้าร้อยนะครับใบละห้าร้อยลดให้ห้าสิบบาทนะครับอ่ะอย่างน้อยก็ถือว่าลดให้นะครับ นี่นะ เอ่อถ้าผมมีผมจะเอามารีวิวให้พี่ๆนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาใหม่นะครับพี่แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับผมไม่ได้ตอบพี่ๆก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีพระจริงๆนะตอนนี้นะครับเมื่อวานผมก็ปล่อยไปหนึ่งองค์นะครับเป็นพระองค์แรก เลยที่ผมขึ้นห้อยคอที่ผมได้มานะครับก็ซึมเมื่อวานผมซึมไปนิดนึงนะนะครับไม่นึกว่าจะมีคนรับนะครับก็เลยซึมไปนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรครับ อ่ะแต่องค์เนี้ยผมได้มา ได้มาแป๊บเดียวนะนะครับแล้วก็ลองส่งให้พี่เขาดูพี่เขาบอกว่ารับไปเลี่ยมกรอบให้ด้วยอ่ะก็เรียบร้อยครับไปเลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ นี่นะครับก็ บัตรสายตรงนะครับถ้าใครอยากได้นะครับครบวงจรเนี่ย สองพัน บาทครับแต่ถ้ามันหย่อนสวยนะครับมันหย่อนสวยเหมือนองค์นั้นน่ะผมปล่อยไปเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ประมาณ แปดร้อยแล้วมั้ง นะครับพร้อมพร้อมกรอบเลเซอร์นะแปดร้อยนะครับ ค่าค่ากรอบเลเซอร์ก็ห้าร้อยแล้วห้าสิบแล้วค่าพระประมาณสองร้อย สามร้อยกว่าบาทนะครับจริงๆผมอยากปล่อยหลักพันนะ ถ้าเลี่ยมกรอบเลเซอร์แต่ว่าองค์นั้นมันไม่สวยจริงๆนะครับมันหย่อนสวยเยอะเลยนะครับเป็นพระแท้นะแต่หย่อนสวยขนาดในหนังสือพิมพ์นี้ยังหย่อนสวยเลยยังมีกระเทาะเลยนะครับลงในหนังสือนะครับถ้าใครเคยเห็นนะ อ่ะ นะครับ นะถ้าสวยๆแบบนี้นะครับผมจะอยู่ที่ สองพัน บาทไม่เกิน สองพัน นะครับไม่เกิน สองพัน มันจะต่ำกว่า สองพัน ลงมาด้วยซ้ำมันขึ้นอยู่ที่ความสวยสมมติว่าถ้าพระองค์นั้นอ่ะที่พี่เออพี่พี่คนนี้แหละที่รับไปแปดร้อยพระศิวลีองค์จ้อยพิมพ์ที่ไม่สวยอ่ะพี่คนนั้นรับไปแปดร้อยบาทผมจำได้ละ นะครับ เขารับไปแปดร้อยบาทแล้วเขามารับองค์ที่สองนะครับองค์นี้ สองพัน บาทนะครับคือแบบครบวงจรเลยได้ทั้งเลี่ยมได้ทั้งใบนะครับ นะคือ สองพัน บาทจบเลย แต่ถ้าองค์นั้นอ่ะผมยกตัวอย่างนะองค์ที่ไม่สวยองค์ที่ไม่สวยนะครับที่พี่เขารับไปก่อนหน้านี้นะครับถ้ามีกรอบเลเซอร์ถ้ามีบัตรผมก็จะปล่อยอยู่ประมาณ ไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย ไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย ถ้ามีบัตรด้วยนะ แต่องค์นั้นผมปล่อยไปแค่แปดร้อยเองนะครับคือมันหย่อนสวยจริงๆนะครับเอาไปใช้พุทธคุณได้เอาไปปล่อยต่อได้นะครับแล้วแต่มุมแล้วแต่มือของคนนะครับ แต่มือผมได้เท่านี้จริงๆนะครับ ผมมาอยู่ทุกวันเนี่ยก็ถือว่าผมมาไกลมากแล้วนะสำหรับวงการพระเครื่องสำหรับตัวผมนะ นะครับแต่สำหรับคนอื่นผมอาจจะอยู่แบบระดับเริ่มต้นอยู่นะครับแต่สำหรับตัวผมซึ่งผมเริ่มต้นมาจากศูนย์นะครับ ก็สำหรับตัวผมผมผมก็คิดว่าผมมาไกลนะครับอ่ะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาชมอีกองค์หนึ่งนะครับ แต่องค์นี้มีเจ้าของแล้วนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็มีบัตรเหมือนกันนะ แต่บัตรผมเก็บไว้ไหนไม่รู้นะครับ องค์นี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ นี่เป็นพระศิวเป็นองค์พระศิวลีองค์จ้อยเหมือนกันนะครับ นี่หลังลายนิ้วมือเหมือนกันนะครับ นี่องค์นี้ก็สวยดีนะนะครับ องค์นี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ มีบัตรพร้อมเลย มีบัตรพร้อมเหมือนกันนะครับ องค์นี้ อ่ะว้ายลวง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  อ้าวทำไมถึงร่วงวะเนี่ย อ่ะ นี่สวยๆเลย นะครับ องค์นี้ก็มีบัตรรับรองพระแท้หนึ่งใบนะนะครับ องค์นี้ก็มีเจ้าของแล้ว นะครับ อ่ะ รายการนี้นะครับ ผมเป็นสิงห์นะครับ หลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งนะครับ เป็นสิงห์งาแกะผมได้มาครั้งแรกนะ ผมไปเดิน ผมไปเดินสนามมานะครับ นี่เขาเปิดไว้หนึ่งพันบาทนะ สิงห์ตัวเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นสิงห์สาริกางาแกะ หรือว่าเป็นสิงห์ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเพราะว่าผมไม่เคยได้มาเลย นี่ได้มาครั้งแรกเลยนะ ที่เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ ผมได้มาเนี่ยแต่ผมต้องไปถามสายตรงถามพี่ๆที่เขารู้จักก่อนว่าดูเป็นไหมนะครับ ผมต่อราคาเข้ามานะ ต่อราคาเหลืออยู่หกร้อยบาท จากพันหนึ่งนะ เหลือหกร้อยนะครับ พี่ครับให้ผมไปศึกษาเถอะครับนะครับ พี่ครับช่วยผมหน่อยครับ ให้ผมไปศึกษา ให้ผมเอาไปศึกษาเถอะ ผมไม่เคยได้มาเลย ผมได้มาครั้งแรกเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าผมได้ไป ไม่รู้ว่าจะปล่อยได้หรือเปล่านะ นะครับ ให้ผมไปศึกษาเถอะครับ <laughs> ต่ออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ขณะผมเดินไปดูร้านอื่นแล้วก็โค้งกลับมา พี่ครับ ให้ผมเถอะครับหกร้อยครับ <laughs> พี่เขาโอ๊ยอะไรของมึงวะ เอาไปเอาไปเขาบอก <laughs> ก็ได้มานะครับ แต่ผมก็ต้องเอามาศึกษาอีกอะนะครับ เอามาศึกษาอีกนะครับ ในอนาคตเผื่อผมไปเห็นหลุดหลุดมาเผื่อเผื่อผมดูเป็นนะ เผื่อผมดูเป็นจะได้ซื้อมานะครับ นี่ อันนี้ก็ตัวจริงเสียงจริงนะนะครับ เป็นเลี่ยมเดิมนะครับ มันจะมีเลี่ยมเลี่ยมกลมๆเนาะเลี่ยมกลมที่มันเป็นสีน้ำตาลอะเลี่ยมเดิมจากวัดอะ อันนี้ก็เลี่ยมเดิมจากวัดนะครับ น่าน่าน่าจะใช่นะผมว่าอ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาประมูลดูนะ นะครับ แต่ถ้าใครปิดด่วนขอเจ็ดร้อย ซื้อมาหกร้อยขายเจ็ดร้อยอ่ะถ้าใครจะปิดด่วนนะ นะครับ อืมไม่น่าบอกราคาเลยว่ะเผื่อมันจะได้หลักพันอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอลุ้นในอนาคตแล้วกัน อ่ะ นะครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะครับพี่เดี๋ยวผมขอพูดถึงเรื่องการปล่อยพระนะครับ การปล่อยพระนะครับตอนเนี้ยผมอ่ะไม่ค่อยมีพระสักเท่าไหร่นะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ ที่อยู่จังหวัดใกล้ๆผมนะชลบุรีเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ๆผมเนี่ย ถ้าอยากปล่อยพระเนี่ยก็ลองมามาทักหลังบ้านผมนะครับมาฝากผมปล่อยได้นะนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเราจะไปคุยกันหลังบ้านอย่างเช่นสมมติว่าพระพี่ หนึ่งพัน บาทอย่างเงี้ย พี่อยากขาย หนึ่งพัน บาท แล้วก็ เผื่อลูกค้าต่อพี่ต้องบอกราคาเผื่อลูกค้าต่อด้วยว่าต่ำสุดพี่ให้เท่าไหร่สมมุติว่าพี่อยากได้ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าลูกค้าต่อต่ำไม่เกินแปดร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังบ้านถ้ามีใครอยากให้ผมเอามาไลฟ์สดให้นะนะครับส่วนส่วนต่างอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่พี่จะให้เดี๋ยวค่อยมาตกลงกันหลังบ้านนะครับ สิ่งที่ผมอยากได้คือหนึ่งคือพระนะครับสิ่งที่สองนะครับก็คืออยากให้พี่กำหนดราคามาว่าพี่อยากขายเท่าไหร่นะครับ นะครับแล้วก็บอกราคาว่าถ้ามีลูกค้าต่อเนี่ยพี่ให้ราคาต่ำสุดได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาตกลงราคากันมาคุยกันหลังบ้าน ถ้าผมขายต่ำกว่าราคาที่พี่กำหนดมาเนี่ยซวยเลยแต่ผม ผมก็ต้องมารับผิดชอบแทนอีกงานเข้าเลยนะนะครับเดี๋ยวเราต้องมาตกลงกันหลังบ้านนะก่อนอื่นเลยเราต้องมาทักกันมาคุยมาทำความรู้จักกันก่อนมาไว้เนื้อเชื่อใจมาพบหากันได้ยิ่งดีนะครับนะถ้าเราไว้ใจกันนะครับมาไว้ใจผมอย่างเงี้ยผมเอามาปล่อยพระให้ถ้าผมปล่อยได้ผมก็เอาเงินให้พี่นะครับส่วนต่างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับผมเอาไม่แพงหรอกห้าสิบบาทร้อยหนึ่งแล้วแต่พี่จะให้เลยถ้าพี่ให้มากกว่านั้นก็แล้วแต่แต่ใจผมอยากได้องค์ละห้าสิบบาทองค์ละร้อยนะสมมุติถ้าผมขายขายให้พี่ได้นะ แต่ผมขอพระหลักร้อยหลักพันนะ พันต้นๆนะถ้าแพงกว่าเนี้ยผมฝีมือผมไม่ถึงนะนะครับฝีมือผมไม่ถึงถ้าแพงกว่านี้นะครับ พระที่ผมขายแพงสุดก็น่าจะเป็นองค์นี้แหละนะครับ สองพัน บาทเนี่ยพร้อมเลี่ยมกรอบพร้อมใบเนี่ยองค์เนี่ยน่าจะเป็นองค์ที่ผมขายแพงที่สุดในชีวิตแล้ว นะครับตั้งแต่ผมฝึกไลฟ์สดมาหนึ่งปีนะครับ อ่ะอันนี้ผมก็พูดเผื่อไว้นะเผื่อใครจะอยู่เผื่อใครอยู่แถวบ้านผมอยู่ใกล้ผมเนี่ยอยากให้ผมเอาพระมาปล่อยให้นะครับ อยากให้ผมเอามาไลฟ์สดให้เนี่ยก็ลองติดต่อหลังบ้านมานะครับเดี๋ยวหาบ้านเขียวก่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะนี่นะครับ ลองทักมานะครับเรามาคุยกันมาทำความรู้จักกัน ถ้ามาเจอกันได้ยิ่งดีนะครับเราจะได้แบบรู้จักกันไงเผื่อมีปัญหาพระหายหรืออะไรเงี้ยมันจะได้ตามตัวผมถูกใช่ไหมมันจะได้แบบอันนี้ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนมาตกลงมาพูดคุยกันก่อนนะครับถ้าใครอยากให้ผมไลฟ์สดพระให้นะครับ ที่ผมมาบอกว่าไลฟ์สดพระให้เนี่ยคืออะไรรู้ไหม คือผมหาพระไม่ค่อยได้นะครับ แล้วพระมันราคาสูงอ่ะบางทีอ่ะนะครับผมก็เลยแบบ ก็พูดตรงๆว่าผมไม่มีเงินไปซื้อเขาประมาณนั้นอ่ะผมไม่มีเงินไปซื้อเขานะครับแต่ผมอยากไลฟ์สดไง นะครับแต่ผมอยากไลฟ์สด นะครับผมก็เลยแบบ อ่ะลองพูดแบบนี้ดูเผื่อเผื่อมีผู้ใหญ่ท่านใดนะครับอยากเอาพระมาปล่อยนะครับอยากให้ผมเอามาปล่อยให้นะครับตั้งราคามา แล้วก็ตั้งราคากันลูกค้าต่อนะครับว่าต่ำสุดได้เท่าไหร่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันหลังบ้านนะครับเผื่อมีใครอยากให้ผมมาไลฟ์สดให้นะนะครับก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนเนาะนะครับมันจะได้แบบไม่มีปัญหาตามหลังมานะครับ ส่วนผมเนี่ยได้อะไรผมก็ได้ความรู้จากพระพี่ๆที่เอามาให้ผมปล่อยให้ผมจะได้ศึกษาไปด้วยนะครับ นะ ไอเรามันไม่เรามันไม่มีต้นทุนไงเราก็ต้องไปขอพระเขาแบบนี้แหละนะครับนะ นะครับช่วงเริ่มต้น ช่วงเริ่มต้นในการเดินทางในวงการพระเครื่องนะครับ มันก็ต้องเริ่มต้นจากแบบนี้ไปก่อนเนาะนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็พูดเผื่อไว้นะ เผื่อมีใครอยากให้ผมเอาพระมาปล่อยให้นะครับ ได้ไม่ได้ขายได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับพี่ๆ ขี้โม้อะไรต่อดีวะ นึกไม่ออกเลย อืม อ่ะ ไม่มีอะไรละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่นะครับ อ่ะ ขอ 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 ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องเลี่ยมพระนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ อยากให้ผมเลี่ยมพระให้นะครับ ผมรู้จักช่างเลี่ยมนะครับ ใครอยากให้ผมเลี่ยมพระให้ลองติดต่อมานะครับนะ อย่างเลี่ยมเลเซอร์แบบนี้นะครับ ถ้า ถ้าองค์ไม่ใหญ่เกินไปนะ เท่ากับพระสมเด็จอ่ะ ผมก็ไม่มีตัวอย่างพระสมเด็จมาให้ดูว่ะ เอายกตัวอย่างอันนี้แล้วกัน อ่ะ ยก ผมยกตัวอย่างอันนี้แล้วกัน นะครับ เลี่ยมกรอบเลเซอร์นะครับพี่ เลี่ยมกรอบเลเซอร์เนี่ย เอ่อ ใบละห้าร้อยบาทนะครับ ผมขอพี่เขาให้นะครับ ใบละห้าร้อยบาทนะ พี่อยากเลี่ยมแบบไหนนะครับ ช่างผมเนี่ยทำได้หมด ขอแค่พี่เสนอหรือว่าส่งรูปตัวอย่างมานะครับ ส่งรูปตัวอย่างมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถามช่างว่าเลี่ยมแบบนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเลี่ยมพลาสติกธรรมดานะครับ เอ่อ ถ้าเป็นเลี่ยมเล็กๆ เท่าปกใบมะขามเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบบาท เก้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยเท่า เท่าหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วแต่ความสวยความยากนะครับ อันนี้พูดถึงเลี่ยมพลาสติกธรรมดานะ แต่ถ้าเป็นเลี่ยมแบบขอบสีน้ำตาล ขอบขาว ขอบแดง เลี่ยมแดงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ นี้แหละนะครับ ไม่แพงนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องส่งตัวอย่างมาให้ดู ผมจะได้เอาไปถามช่าง ช่างจะได้บอกราคามานะครับนะ ใครจะฝากผมเลี่ยมนะครับ บอกเลยว่าราคาถูก ถูกแน่ๆ นะครับ ตั้งแต่ผมหาร้านเลี่ยมพระมาเนี่ย ผมได้ร้านนี้แหละ โอ้โห โคตรดี บอกเลย ถูกมาก ผมเคยไปเลี่ยมแบบเนี้ย เลี่ยมเลเซอร์อีกเจ้าหนึ่งในชลบุรีเหมือนกันที่ผมมีปัญหายกพวกใส่กันเนี่ย ยกพวกใส่กันเนี่ย ก็เพราะว่ามันโกงพระผมนะครับ เออมันบอกว่าเลี่ยมแบบเนี้ยสตาร์ทเจ็ดร้อย ไอ้เจ็ดร้อยเราก็แบบว่า เราอยากจ่ายแพงๆทีเดียวจบไปเลย สวยๆเลี่ยมไม้เลเซอร์เนี่ยทีเดียวจบไปเลย ไอ้เราคิดแบบนี้มันบอกว่าสตาร์ทที่เจ็ดร้อย สรุปไปจบอยู่ที่พันแปด อันนี้คือค่าเลี่ยมนะ ค่าเลี่ยมนะ พันแปดอ่ะ เออ ผมก็เลยแบบได้ พันแปดก็พันแปด แล้วสุดท้ายนัดผมไปรับ ไอ้นัดผมไปรับพระ นัดผมห้าทุ่ม ผมไปสี่ทุ่ม ผมก็รอหนึ่งชั่วโมง อ่ะไม่เป็นไร แล้วมันเลยไปห้าทุ่มครึ่ง เที่ยงคืน ตีหนึ่ง ตีสอง แล้ววันนั้นอ่ะ มันเป็นคืนที่แบบ หนาวอ่ะ มันเป็นหน้าหนาวอ่ะ แล้วมันหนาวผมสั่นดิ๊ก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 อยู่หน้าหมู่บ้านอ่ะ คือติดต่อมันไม่ได้ มันไปไหนไม่รู้ติดต่อมันไม่ได้นะครับ คือแบบ มันเป็นผู้ใหญ่อ่ะ ทำไมไม่ ทำไมไม่ทำตามคำพูดอ่ะ เออ ไม่ทำตัวให้เหมาะสมกับอายุเลยอะนะครับ ผมก็เลยแบบมีปัญหากันทีเนี้ยผมก็ไม่ยอมคนดิทีนี้ คือแบบนัดไม่เป็นนัดอ่ะเออผมไปก่อนเวลาก็จริงแต่ผมก็รอได้อ่ะเลยไปครึ่งชั่วโมงผมก็รับได้เลยไปอีก ไปเป็นเที่ยงคืนผมก็รับได้มาตีหนึ่งผมก็ยังพอทนพอตีสองตีสามผมไม่ทนแล้วนะครับผมจะตามหาผมจะเดินเข้าไปหาในหมู่บ้านแต่รปภกันไว้นะครับรปภกันไว้ก็เลยแบบ ผมก็เลยมาดักอยู่หน้าหมู่บ้านก็เลยยกพวกใส่กันประมาณนั้นก็มีเรื่องมีราวกันไปนะครับคือแบบเหตุมันเกิดเพราะเลี่ยมพระเนี่ยเลี่ยมแพงกว่าชาวบ้านผมก็ยอม นะครับแต่ผมไม่ชอบอย่างเดียวคือผิดคำพูดทำไมคุณเป็นผู้ใหญ่คุณไม่ใช่เด็กนะครับอย่างผมเนี่ยอายุยี่สิบกว่าเนี่ยผมไม่ผมก็อาจจะเป็นเด็กในสายตาหลายๆคนแต่ว่า มาผิดคำพูดโดยโดยที่ไม่มีคำอธิบายให้ผมอะว่าหายไปไหนนอนหลับหรือยังไงหรือไปเที่ยว หรือยังไงหรือยังไม่เสร็จนะครับไม่มีคำตอบอะไรมาเลย นะครับ นะรปภก็ช่วยผมไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วอะแต่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาอะคือแบบไม่อยากให้คนนอกเข้าไปในหมู่บ้านประมาณนั้น อ่ะโอเคครับพี่ๆคลิปนี้ก็ขอขี้โม้เพียงเท่านี้นะครับอ่ะ นะครับใครสนใจอยากให้ผมปล่อยพระให้ก็ลองติดต่อมานะครับตามบ้านเขียวนี้ได้เลยนะครับนะรายละเอียดเดี๋ยวเรามาคุยหลังบ้านกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ